แหม คราวนี้มาฟังความคิดเห็นของน้องๆทุกคนกันบ้าง สุ่ม survey กันแบบเร็วๆ ตัวต่อตัวทีละคน ก็ดูเหมือนว่าหลายคนจะเลือกแฟนใหม่ แต่ถ้าเป็นโหวตกันทั้งห้องห้องนี้จะเป็นยังไงเนาะ มาเปิดผลโพลกันเลยครับ ถ้าแฟนใหม่ก็ดี แต่แฟนเก่าที่รักมากก็มาขอคืนดี น้องเลือกแฟนใหม่ 84.70% ให้โอกาสแฟนเก่า 15.30%
โอ้มติออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ต้องเรียนเชิญกูรูรักของเราค่ะ มาให้คำแนะนำกันหน่อยกับคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ
ก่อนที่ผมจะตอบน้องๆเนี่ยนะครับอยากให้น้องๆฟังปัจจัย2อย่างซึ่งมันเป็นความจริงอันดับแรกก็คือใครที่เป็นคู่ของเรามักจะอยู่กับเราตลอดไป ใครที่ไม่ใช่คู่ของเรานะครับไม่นานก็ไปครับหรือจะไปแย่งใครเข้ามาไม่นานเขาก็ไปนั่นอันดับที่1ครับ
ค่ะ
เรื่องที่2ก็คือถ้าของดีเนี่ยเราจะเลิกไหม เห็นไหมเพราะฉะนั้นไอ้โจทย์อันเนี้ยมันถึงบอกโอกาสจะเป็นเนี่ยมันน้อย ของเก่าก็ดีของใหม่ก็น่ารัก
ค่ะ
นะครับในชีวิตความเป็นจริงครับน้องๆผมอยากจะบอกว่า ถ้าน้องๆมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตนะครับแล้วมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย พยายามทำทุกอย่างนะ อย่าให้เขาหรือเธอจากไป เพราะถ้าเกิดเขาหรือเธอจากไปคนต่อมาที่เข้ามาในชีวิตมันมักจะไม่ค่อยดีนัก นะครับชีวิตเนี่ยมันจะขึ้นแล้วก็จะลงขึ้นแล้วก็ลงเสมอไม่ว่าเรื่องใดๆทั้งสิ้น แต่ผมก็เชื่อครับว่าเวลาที่เราเลิกจากใครไปสักคนหนึ่งแล้วเรามีคนใหม่สักคนนั้นเนี่ยถึงจะเปรียบเทียบยังไงว่ามันดีอย่างไรเราก็ต้องไปข้างหน้าใช่ไหมน้อง เพราะฉะนั้นไอ้นี่มันไม่ได้เกี่ยวกับใครดีใครไม่ดีมันเป็นนิสัยมนุษย์ว่าเราจะต้องไปข้างหน้านะครับแต่ก็อยากจะบอกน้องๆว่า ในกรณีเรื่องความรักนี้อย่ายึดมั่นถือมั่น ถ้าเกิดไปข้างหน้าแล้วมันสะดุดตอหรือไปข้างหน้าเดินแล้วมันจะมีเหวอยู่ข้างหน้าหรือมีหลุมข้างหน้าเลี้ยวกลับไปหาคนเก่าก็ไม่เสียศักดิ์ศรีนะถ้าคนเก่าเขายังรออยู่เข้าใจไหมครับ เลือกคนที่อยู่แล้วสบายใจเลือกคนที่อยู่กันแล้วไม่ระแวงแคลงใจเลือกกันแล้วชีวิตรู้สึกมันดีขึ้นอันนั้นเก็บเอาไว้อย่าปล่อยหลุดมือนะ
ขอบคุณคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ